ทำ look development คือเอาดีไซน์เข้ามาใน
อืม
Photoshop นั่งใช้ปากกาเขียนว่าแบบเอ้ยเราน่าจะเพิ่มอะไรเข้าไป อะไรไม่ดีอะไรดี ซึ่งในกระบวนการการดีไซน์เนี่ย คิดว่าหลายๆคนก็จะชอบทำแบบนี้อยู่แล้ว เอางานเข้ามานั่งเขียนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยจารย์พัดชอบตัวไหนมากที่สุดเนี่ยสามตัวเนี้ย
ไอตัวซ้ายเนี่ยมันก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ตัวซ้ายเกือบน่ารักละ
ตัวขวาเนี่ย
อ่า
ดูมีความโรคจิตเพิ่มขึ้นไอตัวล่างนี่โรคจิตหนักเลยเพราะว่ามีการเปลี่ยนกล้องฮะ
เออ ตั้งแต่พี่ฝึกปั้นโดยใช้ sculptris แล้วก็ไปเรียน ZBrush กับพัดคอร์สหนึ่งทำให้พี่แบบ skill พี่ up ขึ้นเยอะเลยอะเรา drawing แล้วปั้นไม่ได้ แต่พอ
อืม
พอพี่มาใช้ไอ้ตัวนี้มันเข้ามืออะมันสนุกอะเดี๋ยวพี่เปิดเวอร์ชันใน sculptris ให้ดูก่อน <laughs> ตอนนั้นพี่ไปเที่ยวกลับมาแล้วก็คิดถึง sculptris มากเลย อยากที่จะปั้นอะไรบางอย่าง
อืมอืม
ตอนนั้นพี่ไม่ได้จับมาประมาณ week สอง week อะสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ character ที่เราชอบก็เราอยากทำ character น่ารักอะอย่างเช่น totoro เป็นต้น
มันน่าจะเป็นผีพิทักษ์ต้นไม้อะแหละ
งั้นขอเป็น totoro ปีศาจแล้วกัน ปั้นเสร็จเอา shape โดยรวมปั้นไปปั้นมาปั้นไปปั้นมากลายเป็น totoro เบเฮลิสพี่จินตนาการไปแล้วว่า เดี๋ยวพี่จะไม่ทำขา แล้วพี่จะทำขนนะปกคลุมลงมาถึงล่างเลย
อ๋ออืม
แล้วก็จะทำให้มันลอยอยู่ มันจะเป็นคล้ายๆไอตัวแมวใน
อืมอืม
Alice in Wonderland อะที่มันแบบปีศาจอะ
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยจะโหดกว่า เพราะตัวเนี้ยมันจะมีหน้าแล้วมันจะต้องยิ้ม
มันก็กินเด็กเข้าไปด้วย
ไม่รู้อะมันกินหมดทุกอย่างอะให้คอมเมนต์พี่เรื่องของการปั้นก่อนแล้วกันใน sculptris
ปั้นเนี่ยถ้าเราฝึกไปในระดับหนึ่งแล้วแล้วเราปั้นแล้วมันเราคุมได้คุมดินได้แล้วเป็นแบบที่เราต้องการเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วครับ
อืม
นอกนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง anatomy ที่อาจจะต้องไปดูเพิ่มเป็นเรื่องของ detail ยิบย่อยเล็กๆน้อยๆขอบตาเปลือกตารูจมูกหรือว่าริมฝีปากหรือฟันอะไรพวกเนี้ยซึ่งอันนั้นมันจริงๆมันเป็นเรื่องรองเพราะว่าดีไซน์แล้วก็ไอเดียแรกเนี่ยจริงๆพัดให้ความสำคัญมากกว่าความแบบสื่ออารมณ์ของมันที่เราต้องการน่ะถ้ามันได้อะก็คือประสบความสำเร็จในพวกงานประติมากรรมแล้วแหละอันนี้จะมีที่ติดก็คือจุดเดียวก็คือฟันมันมีฟันอันใหญ่อยู่ตรงกลางแค่นั้นแหละ
อ๋อ มันผิด anatomy ถูกไหม
แค่จุดเดียว
เออ ใช่ใช่ความรู้ anatomy พี่เนี่ยไม่แน่น แต่ว่าพี่ก็ดูบ้างนะ ว่าเอ้ย มัน
อืมอืม
ตรงไหนแขนยาวเท่าไหร่ขาอะไรอย่างงี้ พี่ปล่อยให้เรื่องของ feeling อะมันนำไปไง
อืมอืม
แบบเฮ้ย
ใช่ใช่
มันชอบตรงนี้ว่ะ เฮ้ย จัดเลยสิ แต่พออาจารย์พัดมาคอมเมนต์เออ พี่ได้ฉุกคิดว่าถ้าเรากลับมาแล้วดูด้วยว่าฟันมันเป็นยังไง มันก็จะทำให้งานมีความ มันมันจะพัฒนาขึ้นอะ
สุดท้ายพอเราฝึกไปเยอะแล้วอะพัดไม่อยากให้ทุกคนไปลืมเรื่อง feeling ที่เราชอบไปแล้วดันไปโฟกัสกับ Anatomy ที่มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณค่างานศิลปะมันอยู่ที่ feeling ของเรา
อ๋อ นำเสนอได้ แต่ถ้าเกิดเห็นดีเห็นงามด้วย อยากจะฝึกเพื่อให้ดีขึ้นก็ดีอยู่แล้ว หลายคนก็จะต้องสงสัยแน่ ไปเป็น Animation ได้ไหม เฮ้ย มันจะไปยังไงอ่ะ เราไม่เคยเห็นนะ ปกติเราเห็นแค่ปั้น
เออๆ ใช่ใช่
render
แล้วก็อาจจะพรินต์แล้วก็ render
พี่เป็น animator ไง ดังนั้น
อืม ๆ
พี่เนี่ยแหละจะทำให้มันเคลื่อนให้ดูนะ มันมาแล้ว มันมาประดิษฐานอยู่ในมายาแล้ว
อืม เหมือนตัว Behelit เลยอะ
เออ ไม่รู้ดิ หลายคนเขาก็เบเฮลิสตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่เลย
แต่ก็มีนักเรียนที่ของเราที่ไม่ปกตินะ
อืม
ที่เขาทายว่า totoro ตั้งแต่แรกอ่ะ
เออเห็นเป็น Totoro เออ <chuckles>
เออพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทายถูกได้ยังไงนะทั้งทั้งที่
แสดงว่าเป็น feeling เดียวกัน
<laughs> อาจจะเป็นคนคล้ายๆกัน ตอนนี้เราดู character เนี่ย แล้วเราหมุนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า anatomy มันเนี่ย มันไม่ได้ถูกหรอก ปากมันก็เพี้ยนๆ
อือๆ
ฟันมันก็เพี้ยนๆนะ คิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวพี่จะไปขยับตอนที่ retopo ใหม่
อา
จะไปขยับ adjust หา position ที่มันโอเค เพราะว่าเราเรา rig เป็นไง
อืม
เรารู้ว่าตรงไหนมันไม่เข้าเราเลื่อนได้ ปั้นไปก่อน โดยที่ไม่ได้สนใจเลยนะ ด้านหลังและด้านท้ายเอาแต่มุมประมาณตรงนี้เลย พอเรามีแบบนี้ปุ๊บ face เนี่ยไม่ต้องคิดเลย ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ต้องทำใหม่
มันจะทำไม่ได้อะ ได้แบบขยับนิดหน่อย เป็นก้อนหินเอียงไปเอียงมา
เนี่ยขยับอย่างเงี้ย
<chuckles>
มันก็จะแบบไม่ไปเกินเนี้ย จะใช้ deformer จะได้ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงการทำเป็น character ที่มี animation มี facial animation มันอย่างนี้ไม่ได้ พี่ก็เลยต้องไปสู่กระบวนการการ retopo นะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอเปิดเป็นภาพให้ดูแล้วกัน retopo เพราะ retopo นี่เป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาพอสมควร
เออ แล้วขั้นตอน Retopology เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย พอไปถึงขั้นตอน Rig ก็อาจจะมีการกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้อยู่
พี่ก็เริ่มใช้เลย Quad Draw ใน Maya น่าจะเป็น tool ที่พี่ชอบที่สุดในตอนนี้แล้ว เพราะมันสนุกดี นั่งเขียน face ไป แต่ก่อนที่ยังใช้ไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยใช้รู้สึกไม่ชอบมันเลยนะ รู้สึกแบบ
อืม
ทำไมต้องมานั่งสานเส้นวะ เราไม่ได้อยากจะสาน แต่พอใช้เป็นเท่านั้นแหละ รู้สึกเลยว่าโหถ้ามันไม่มีเครื่องมือตัวนี้นี่ตาย
ใช่ มันสะดวกเลยแหละ Quad Draw ใน Maya เนี่ย
สะดวกมาก คือใช้กับโมเดลแบบนี้ก็ได้ ใช้ hard surface ก็ได้ มันใช้ได้หมดเลยอะ แล้วมันกลายเป็นว่า process การทำงานเราเปลี่ยนไป จากเดิมที่เราต้องขึ้นแล้วเราต้องคิดไปด้วยว่าเส้นมันต้องเป๊ะนะ มันต้อง shape
อืม
มันก็ไม่ต้องเลย มันปล่อยให้แบบ creativity มันทำงานเลย แบบคุณไป sculptris คุณไป ZBrush เลย ปั้นมา ปั้นเสร็จคุณมา
อืม
re อีกทีหนึ่ง พอมันแยกกระบวนการมันง่ายอ่ะ มันเหมือนอันนี้เรา clean ให้เส้นมันดี
ครับ
เส้นที่หน้าที่ควรจะเป็น มันมีรายละเอียดอยู่หลายอย่าง ถ้าใครสนใจอยากจะทำ rig ดีๆอยากก็ไปเรียนในคอร์ส facial เพราะพี่ทำไว้ให้แบบ
ใช่ เราไปเรียนอันนั้นน่ะ มันจะทำให้เรารู้ด้วยว่าต้อง re เส้น Topology ยังไง ถึงแม้ว่าเป้าหมายของเราพอจบไป เรียนจบ เรียนจบมหาลัย หรือจบอะไรก็ตามเนี่ย อยากจะไปทำแค่ model แต่ถ้าเรารู้เรื่องการ Animation หลังจากขั้นตอนการโมเดลด้วยเนี่ยมันจะทำให้เส้นของเราดีขึ้นไปอีก
อืม พอพูดถึงเรื่องว่ารู้อะไรไปแล้วดีเนี่ยวันนี้นะถ้าคุณมาจาก Right CG นะบอกเลยว่าคุณต้องเป็น general รู้อย่างเดียวไม่ได้ชอบอย่างเดียวได้ชอบแล้วเก่งไปเลยแต่ว่า
อืม
คุณต้องรู้หลายอย่างเพราะตลาดทุกวันนี้คือถ้าคุณรู้อย่างเดียวเนี่ยมันไปต่อยากมากแต่ถ้าคุณรู้หลายอย่างคุณคุณไปได้หมดอะอยู่บริษัทใหญ่ก็ได้อยู่บริษัทเล็กก็ได้อยู่บริษัทที่ไม่ได้เกี่ยวกับแอนิเมชันก็ได้มันโอกาสมันแบบดีกว่าเยอะในระหว่างที่พี่ทำเนี่ย
ครับ อืม
ด้วยความที่พี่รู้เรื่อง lighting ใช่ไหมพี่ก็จะชอบทำให้มันมี
อืม
feeling ไปด้วยเนี่ยคือการยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการรู้หลายอย่างทำโมเดลเฮ้ยโมเดลสีนี้มันไม่สวยอ่ะมัน
อืม
มันไม่มี feeling มันไม่มี lighting อ่ะพอเรารู้ lighting เราแค่สร้างไฟกดเปี้ยงมันมีแสงพอมันมีแสงปุ๊บ feel มันมาเลย
มันจะเขมือบแล้วล่ะ
เออมันจะเขมือบแล้วพี่ก็ดูแล้วเอ้ยโอเคแล้ว feeling มันมาพี่มีการแก้ไข topology อยู่ประมาณสองรอบอะกระบวนการแก้ไขมันไม่ยากพอทำ topology เสร็จมันก็จะมาสู่ขั้นตอนการ transfer map transfer map ก็คือการเอาโมเดล
อืม
high res มาแล้วก็ bake ข้อมูลออกมาเป็น normal map เอามาใส่ให้ตัวโมเดลที่เรา retopo เสร็จแล้วตอนนี้ที่เราเห็นทางซ้ายนี่คือ retopo เสร็จแล้ว แล้วพี่ bake ข้อมูลมาเสร็จแล้วโดยการใช้
ครับ
Maya ซึ่งคำสั่ง transfer map ของมันใช้งานได้ดีนะแล้วในขณะเดียวกันอย่างที่บอกพี่ใช้ความรู้เรื่องของ lighting ว่าเฮ้ยอยากนำเสนอแบบมี rim light สักนิดนึง step ถัดไปอันนี้คืออะไรอาจารย์พัด
อืม อืม นี่คือการ paint ใน Substance Painter อีกแล้ว ก็จะช่วยงานได้ดีเลย ถ้าเรามี ยู วี ที่ดี paint ในนี้ก็จะง่ายครับ
มันทำ character ก็ได้มันก็มีบัตรเกี่ยวกับ
อืม
skin อยู่หลายบัตรมากแล้วก็มันทำให้เราทำงานได้ง่ายอ่ะทำไมเราจะไม่ใช้ Export Texture กลับมาเอามาใส่ใน Maya แล้วก็นำเสนอด้วย Lighting ที่เราต้องการจะขับอารมณ์ของมันความรอยยิ้มที่สดใสอ่า
อืม ๆ ความน่ารักของมันอะนะ
ตอนนี้คือ normal map บนใบหน้าของมันเนี่ยมันจะยังมีความสดใสอยู่สดใสคือมันยังไม่มีรอยแผลมันยังเป็นแค่รอยสิวรอยปุปะของหน้าพี่ก็ต้องการจะขับสิ่งพวกนี้ให้ชัดขึ้นนะแล้วก็มีการวางฟันใหม่ด้วยเพราะฟันเดิมทีที่เราปั้นมานั้นมันเกินจะเยียวยาต้องลบทิ้งไป
อืม อืม <chuckles> เออ ๆ อืม อืม เฮ้ย เริ่มน่ารักแล้วมีขนด้วย
เอ้ยนี่มันทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีนักเรียนหลายคนทำตามด้วยนะอันนี้เกิดจากว่าเรากลุ่มขนลงไปละแล้วเราก็อยากที่จะเห็นลุคมันเร็วๆอ่ะแล้วพี่เห็นเฮ้ยขนมันวนๆน่ารักดีอ่ะมันตลกอ่ะ
อืม
render มันซะเลยแล้วกันเก็บไว้เป็น
เออ
process แล้วหลายๆคนก็ทายว่าตัวนี้มันคือไอตัวเล็กๆที่มันวิ่งงับๆอ่ะหนังอ่ะหนัง
อืม อ๋อกลิ้งงับ
เออไอตัวกลิ้งงับๆหลายคนเขาก็ทายแล้วกลิ้งงับๆแน่เลยเราก็ค่อยๆเริ่มฮะอย่างช้าๆแล้วก็ค่อยๆ
ๆเออ
develop look ไป โดย look ที่เราได้มาตอนแรกๆเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับ พวกหนูในท่อน้ำอะไรอย่างนั้นน่ะ
หนูเปียก
ออกมาจากท่อน้ำแล้วก็หิวอะไรอย่างนี้แล้วก็หน้าแล้วก็อ้วนด้วยแล้วก็ก็หิวหิวตะกะตะกะหน่อยมีขนนิดหน่อยนะก็ตอนนี้เราจะทำงานกับเรื่องของการ
อืม
groom ในการใช้ XGen XGen เนี่ยสนุกมากแล้วก็ใช้งานได้จริงใครที่อยากจะใช้ XGen ใช้ จี พี ยู Render ก็ได้แต่จะสวยน้อยกว่า
อืม
ซี พี ยู นิดนึงเอาไปทำกับงาน Animation ได้จริงพี่ก็เอาทั้งหมดเข้ามาใน Photoshop แล้วก็ develop เรื่อง look มันมันจะมีขนยาวขนสั้นยังไงจะดีหรือเราอยากจะทำให้มันเป็นแนวไซอิ๋วนิดๆลิงๆหน่อย
อือ ๆ
ให้ขนมันมี เล็กๆเล็กๆแล้วพี่ก็จะชอบมากในการทำ look development คือ เอาดีไซน์เข้ามาใน
อืม
Photoshop แล้วนั่งใช้ปากกาเขียนว่าแบบเอ๊ะเราน่าจะเพิ่มอะไรเข้าไป คิดว่าหลายๆคนก็จะชอบทำแบบนี้อยู่แล้วก็มีหลายคนเตือนว่าเฮ้ยอาจารย์มันน่ากลัวเกินไปแล้วนะ
<chuckles>
หยุดสักทีแล้วก็มีคนกด dislike กด dislike ซึ่งพี่ก็รับฟังแล้วพี่ก็รู้เลยว่าเฮ้ยพอมันขนเยอะขึ้นเนี่ยเฮ้ยไม่เอาอ่ะ
<laughs> อืม เออ
แล้วยิ่งขนสั้นเนี่ยเลิกคุยเลยอันนี้สิ่งที่พี่ทำก็คือพี่กุมขนใหม่เลยคือจากเวอร์ชันเมื่อกี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นการ อาร์ แอนด์ ดี Research and Develop ลองทำก่อนหนึ่งครั้งไม่ใช่การเสียเวลาทำเพื่อให้รู้ mark หน้าเลยครับ
อา
เราก็จะเห็นว่าหน้ามันถูก mark ออกไม่มีขน
อืม
พอพี่ทำภาพนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันกลับมา totoro มากขึ้นหน่อยมันลดความเป็นหนูหนูท่อน้ำหรือว่าความโรคจิตลงไปหน่อยนึงเราก็เริ่มกลับไป adjust normal map ละที่หน้ามันเนี่ยเริ่มมีรอยแผลที่ปากแล้วอยากเพิ่มรอยแผลที่ตามันด้วยเพราะว่ามันน่าจะต่อสู้มาเวอร์ชันก่อนหน้านี้มันก็ดูธรรมดามันยังดูเนียบๆอ่ะเราอยากจะเติมความเป็นธรรมชาติให้มันแล้วมีความฟูขึ้นหน่อยมันก็เริ่มกลับมาปีศาจมากขึ้นแล้วก็คิ้ว
อืม
มีขนที่คิ้วด้วยคือพี่เองเนี่ยจะถนัดอยู่แล้วในการบันดาลใจจากภาพอื่นแบบน่ารักอ่ะคิดว่าทำได้ทำตามแบบเขาแต่ว่า
อืม
เราไม่อยากให้งานที่เราทำเนี่ยมันมันแค่เหมือนเขาเราอยาก inspire
อืม ๆกิน Hyena กับ Behelit เข้าไป
ก็โดน dislike เยอะแล้วแหละคือของดีไซน์ตัวเนี้ย <laughs> แต่ว่าพี่ก็ไม่ไม่ว่าอะไรก็รับฟังทุกความคิดเห็นเวอร์ชันนี้
<chuckles> เออ
normal map ก็จะมีริ้วรอยเยอะมากเพราะว่าเรา
อื้อฮือ
อยากให้มันโหดแล้วก็สังเกตในตาของมันจะแบบเบิกโพลงมากขึ้น
อืม ดีๆ
เราทำให้ขนมันเบาบางลงนิดนึงแล้วก็เพื่อความน่ารักที่มากขึ้นต้องเติมหนวดลงไปลองสังเกตภาพทางซ้ายนะน่ารักเลยเห็นไหม
อืม ถ้าทางซ้ายก็ดูน่ารักอยู่นะ เออ แต่ อื้อฮือ พอ render แล้วมันแบบคนละตัวกันเลยนะ ก็จะทำให้เราเห็นว่า
เวอร์น่ารัก
texture มันช่วยได้เยอะในการเสริมอารมณ์ที่เราต้องการนะ
ตอนที่พี่ทำภาพนี้รู้สึกว่าพี่เอาไปโพสต์แล้วก็มีคนเอาภาพที่อยู่ในการ์ตูนมันจะมีตัวเหมือนเยติอ่ะสีขาวอ่ะน่ารักมากๆเลยอ่ะแต่ของพี่เนี่ยคือน่าเกลียดมาก
อืม มันอ้าปากด้วย
ๆคนก็คิดว่าพี่น่าจะหยุดละเราก็เริ่มไปทำ facial เพราะว่าเราอยากที่จะลองแบบให้มันครบ loop และอีกอย่างเป็นตัวอย่างให้นักเรียนที่เขากำลังสนใจจะไปลงในคอร์ส
อืม
facial ด้วยว่าเฮ้ยถ้าคุณรู้อ่ะ
อืม
คุณทำเป็นแอนิเมชันได้หมดเลยนะ ฉีกยิ้มเสร็จแล้วก็น่ารักสงบเสงี่ยมสักหน่อย render curve แล้วก็
อืม
add controller ของ facial
เออพอดูได้นะ พอหลับตาอืม
มีความเลื้อนๆนิดๆที่ขนของมัน
<chuckles>
แล้วก็เวลาหุบปากก็ให้เห็นฟันสักอันนึง น่ารักน่ารัก
<chuckles>
แบบนั้นดูเหมือนกับว่ามีฟันเล็กๆอยู่เท่านั้นเอง พอหันหน้ามาสยะยิ้มจึ๊ก
<chuckles>
<laughs> มันเป็น process ที่สนุกนะ ยังหุบปากอยู่เปิดปากทีละนิด เปิดขึ้นมานิดนึงโชว์ฟัน
อือๆ
แล้วก็ไหนลองเหลือบมองข้างบนนิดๆสิชิบ
อืม
อ่า อันนี้เราให้ดูในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้มีขนนะ นี่พี่ปิดขนไว้ เพื่อให้มันเบาที่สุดในการ animate แล้วก็เราทำการ animate แบบเร็วๆ คือ facial เนี่ย เมื่อเรา rig มันในแบบพื้นฐานที่มันควรจะมีเรื่องของ loop หน้าที่เราได้ใช้เวลาทำมันมาให้ดีเนี่ย มันก็จะเริ่มแสดงผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ไม่ว่าจะเป็นปากการอ้าปากหรือว่าคิ้ว
อืม
หรือว่าการทำ eye blink กระพริบตา หรือว่าการโยกคิ้วเวลา character มองไปมองมา มันก็เป็น skill หนึ่งที่ถ้าหากว่าเรามีเรียนรู้ที่จะทำ facial rigging เป็นทั้งทั้งเซตเนี่ย พี่ว่ามันทำให้เราทำโมเดล character ได้ดีขึ้นนะ
ก็ถือว่าต้องขอบคุณอาจารย์พรมากเลยที่เอาขั้นตอนพวกนี้มาให้ดูครับว่ามีอะไรที่สำคัญบ้าง เราจะเห็นเลยว่าการทำงานในสาย ทรี ดี Animation นั้นเนี่ย มันจะส่งเสริมกัน ถ้าเราปั้นโมเดลได้เราไปเรียนรู้การ rig หน้าการทำ Animation เพิ่ม มันก็ช่วยส่งเสริมการปั้นโมเดล และขณะเดียวกันถ้าเราถนัดการทำ Animation แต่เราดันปั้นโมเดลได้ดีด้วยเนี่ย มันก็จะส่งเสริมกันเช่นเดียวกัน แล้ว ทรี ดี พวกนี้เนี่ยมันก็ไปต่อยอดได้อีกเยอะ เป็นวิดีโอก็ได้ เป็นงานที่ไปขายในเว็บก็ได้
อือฮึ อือฮึ
เอาไปผลิตจริงก็ได้ มันทำอะไรได้เยอะมากๆเลย
ของทางฝั่งพี่เนี่ย พี่จะอยู่กับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เนี่ยซะมากกว่า
อืมๆ
พี่ก็จะแบบเอ้ย stock model stock footage เนี่ยพี่ทำได้ วิดีโอเนี่ยหรือว่าการผลิตงานให้ลูกค้าเนี่ยพี่ทำได้นะ แต่ของจารย์พัฒน์เนี่ยก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเสริมขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นแบบเฮ้ยเอาโมเดลไปปริ้นเอาไปทำเป็นพิมพ์
ใช่ ๆ
เอาไป
อืม
ผลิตออกมาเป็นสินค้า ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและชมคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าท่านชอบคลิปนี้ติดตามเราได้ที่ YouTube ของ Right CG นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ของ Right CG นะครับ ในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ